โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
แต่ผมมองว่า อันนี้ถ้าพี่ตุ๊กถ้าเป็นเรื่องความสุขนะ ผมก็มองว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีเงินไง เขาก็มีคือไม่ใช่ว่ามีเงินอะไรมากมายหรอกคือเขาก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองเนาะ เขาก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองเขาก็ดิ้นรนนะพี่ๆเรามองถึงความดิ้นรนระหว่างอีกฝั่งหนึ่งกับทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันต่างกันอีกฝั่งหนึ่งแม่งขับแต่รถอะ ขับแต่รถอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ขายของเขาก็มีบริวารของเขา เขาก็มีบริวารของเขา ถ้าเป็นผมนะพี่ๆผมได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ใช่ครับไปบูลลี่ทางฝั่งปตไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้นะเพราะลูกมึงตอนเนี้ย ลูกมึงถ้ามึงไปด่าเขาไปด่ากับมึงระวังนะเขาจะร้องลูกมึงเรื่องพรบเรียอะไรนะมึงระวังนะ มึงระวังนะดีไม่ดีโดนพรบคอมอีก ตอนนี้อีบานอ่ะ ถ้ามันว่า ใครก็แล้วแต่นะตอนนี้มันก็จะเข้าตัวลูกมันหมดเพราะลูกมันทำแล้วเรียบร้อย ถ้าเป็นผมนะพี่ๆผมจะสร้างความสมานฉันท์ในหมู่บ้านนะ ผมเชื่อว่าชาวบ้านที่มันอยู่อ่ะที่บ้านเกิดของมันเนี่ย ทุกคนเขาไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำหมดเลยนะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นมุมมองของมันที่มันมองชาวบ้านเป็นแบบนี้เองมันมองคิดว่าคนอื่นไปเกาะผลประโยชน์กับมันไปหาแสงกับมันแม้กระทั่งเพื่อนมันเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนมันได้ดิบได้ดีหน่อยมันก็จะอิจฉาเพื่อนมันก็จะคิดว่าเพื่อนได้จากมันเพื่อนไปเกาะกระแสมัน มันจะเป็นแบบนี้ครับคนอย่างอีนี่ครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ คือทุกอย่างมันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหมดนั่นแหละ เพื่อนเขาก็ดีกับเราชาวบ้านเขาก็ดีกับเราเหมือนกันแต่มันมองชาวบ้านให้เป็นศัตรูหมดเลย ผมก็เชื่อว่าอีบานมันก็คงจะคิดแบบนี้แหละ มันก็คงจะคิดได้อยู่ในบางครั้งแต่มันก็ต้องยอมจำนนเพราะว่าอีบานเนี่ยอีเศษฝรั่งเนี่ยนะครับ มันก็ต้องทำอ่ะพี่มันไม่ทำคอนเทนต์ไม่ได้ไงมันไม่มีทางไหนแล้วนะครับเพราะว่าลำพังเงินเดือนผัวมันอยู่ที่เศษฝรั่งเนี่ยก็คงจะไม่พอยาไส้มันมันต้องสูบบุหรี่ตลอด มันต้องซื้อไวน์กินตลอดนะครับอีบานผมก็เข้าใจมันแต่บางครั้งอะผมก็มองว่ามันเกินไปที่มันไป เอาเด็กมาเล่นเอาเด็กมาสาปแช่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ว่ากันไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะพี่ๆผมเชื่อว่า สักวันหนึ่ง FC จะหูตาสว่าง ทุกคนจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนนิสัยยังไง มันไม่ใช่ว่าเฉพาะผมพูด มันไม่ใช่ว่าเพราะเราอะไปเจอมากับตัว แต่มันกี่คนแล้วที่อยู่ในโซเชียลที่มองเห็นเป็นรูปธรรมที่เราจับต้องได้เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีหลายคนเนี่ยพี่รอเรืออย่างเงี้ย พี่ผมแดงอย่างเงี้ยแล้วก็อีกหลายๆคนที่เขาออกไป แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยไม่รักษาน้ำใจเขาไว้ เลือกจะแทงเขาเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ยยกตัวอย่างเลยนะผู้ช่วยจอร์จเนี่ยมันพูดง่ายๆเลยนี่ ถ้าเป็นผมนะอุ้ยจอร์จกูขอโทษมึงนะเว้ย ขอโทษขอโทษกูปากพร่อยกูลบไลฟ์ไปแล้วจอร์จกูระงับเหตุไปแล้วกูขอโทษ จบเลย จบ แต่นี่คือปล่อยให้มันเลื้อรัง แล้วส่งข่าวให้แม่นอกไส้มาเล่นเขา แล้วถ้าคุณไปทำแบบนี้กับคนที่อยู่ในหมู่บ้านอื่น ถ้าคุณไปแซะผู้ใหญ่บ้าน คุณไปแซะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านหลังที่สองที่คุณจะไปอยู่เนี่ย คุณอย่าลืมนะ ลูกบ้านเขาอาจจะไม่ยอมเหมือนกับลูกบ้านหมู่บ้าน ที่เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดคุณนะ คุณอย่าคิดนะ เขารักผู้นำหมู่บ้านของเขานะ เพราะฉะนั้นสำเนียกเจียมเนื้อเจียมตัว ทำตัวเองให้ต่ำลงบ้าง นะ มองให้ต่ำๆบ้าง นะ มึงอย่าเป็นกาในฝูงหงส์มึงดูสภาพมึงก่อน แต่ก่อนมึงกรีดยาง มึงเล่นไฮโล มึงทิ้งลูกให้อยู่กับป้าถุง ตอนนี้ป้าถุงโดนนินทาลับหลังตลอดเวลา จอร์จเหมือนกันทุกคนโดนมึงนินทาลับหลังหมด ทุกคนเขาเลี้ยงลูกให้มึง เขาดูแลลูกให้มึง ชาวบ้านรู้หมด ใช่ ดูสภาพสิครับ คำหนึ่งที่เพิ่ง อ๋อ คำหนึ่งที่พี่เคยได้ยินคนดีไม่พลัดถิ่นแต่อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนแต่ เป็นคำพูดให้พิจารณาถึงเบื้องหลังการพูดของตนแต่ละคนที่มาอยู่ร่วมกันเป็นคนใหม่ ของเชียงใหม่ ใช่ครับ คนดีไม่พลัดถิ่นคำนี้ก็ถูกพี่ แต่ถามว่าคนพลัดถิ่นมีเยอะไหม มันก็มีเยอะ แต่ว่า ตัวของอีเนี่ย คำนี้ใช้ได้กับตัวของผู้หญิงคนนี้ครับพี่ ขอบคุณพี่ DDF นะครับ จริง แต่ใดๆคือขึ้นอยู่กับสันดานตัวเอง อันดับหนึ่งเลย ใช่คือคนดีถ้าไปอยู่ที่ไหน คนเขาก็เคารพคนเขาก็เมตตาจริยวัฒน์ คนเขาก็สงสาร แต่คนอย่างนี้เนี่ย จะเอาตรงไหนมาดีอะ การไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยมันต้องไปด้วยความสง่างามนะครับ ทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นคณะหมอลำลิเกจะไปอยู่กับวงใหม่คุณต้องทำตามความขอขมาลาโทษกับผู้บริหารวงเก่าแต่เกษียณอายุไปต้องทำการขอขมากัน จะย้ายโรงเรียนคุณครูจะย้ายโรงเรียนหนึ่งไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งก็ต้องขอโทษขอขมาโรงเรียนเก่าจัดงานสร้างมิตรสัมพันธ์ที่ดีก่อนที่จะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่ ผมมองแบบนี้ แต่อีนี่คือเอาอีสัตว์แม่งไม่ ด่าผู้ช่วยเอ่ยด่าแอดมินซึ่งเป็นเยาวชนหมู่บ้านลูกหลานตัวเองเอ่ยนินทาป้าถุงหลังบ้านแซะผู้ใหญ่บ้านแซะผู้ช่วยจอดแซะแม่ทู่ด่าเจ๊ส้มหล่นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคลียร์ แต่ไปแห่กฐิน กูสิหากกูขี้เดียดสู จะได้จึงกล้าเฮ็ดเนาะ <laughs> คนดีไม่พลัดถิ่นใช้คำนี้เริ่มคนนึง อ๋ออันเนี้ยคำนี้ขอใช้เฉพาะอีดำคนเดียวพี่มิตร พวกนี้ไม่เคยสงสารคนนี้เลย แล้วนี่กับพวกนี้นั่นแหละครับ คือนางจะเป็นคนแบบนี้ นางอ่ะ ถ้าคนอ่ะว่านางอะไรอ่ะถ้าคนว่านางเรื่องอะไรนางก็จะทำเรื่องนั้นพี่ นะคือมันกวนตีน นางเป็นคนที่กวนส้นตีนคนถ้านางรู้ว่าคนนี้ไม่ชอบอะไรนางก็จะทำอย่างนั้นนางจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ เพราะนางเคยพูดกับผมคำหนึ่งนางบอกว่า บอกใส่แม่มันเลย เนี่ยนางบอกนี้พูดใส่แม่มันเลย พูดใส่แม่งเลยภาษาไทยนะภาษาลาวกับเอิญว่าบอกใส่แม่งโลด เป็นแบบนี้ <laughs> อันทำนี่กะว่าจะเอาชนะคนในหมู่บ้าน ถ้ามึงชนะคนในหมู่บ้านจริงนะ มึงไม่ระเหเร่ร่อนแบบนี้แต่ที่มึงออกไปเนี่ยมึงทำบุญกลบหน้าตัวเองเนี่ยทำบุญแบบเอาหน้าตัวเองเนี่ยคือ แพ้ กำลังหาที่อยู่ใหม่ ไม่ได้ไปแบบเฉิดฉายนะคะ ไปแบบมีแผล ไปแบบการกระทำของตัวเองมันทำให้ตัวเองต้องไป ต้องระเหเร่ร่อนไปอยู่ที่แห่งใหม่ คือไปโดยไม่มีใครทำร้ายนางนะนางทำร้ายตัวเอง คือขับไล่ตัวเองไปในตัว <laughs> เอ้าไม่ขับไล่ตัวเองไปในตัวได้ไงครับวันดีคืนดีออกมาแซะผู้ใหญ่บ้าน วันดีคืนดีออกมาด่าผู้ช่วยจอร์จซึ่งเป็นเพื่อนสนิทตัวเอง <laughs> จะอยู่ได้ยังไงเอาวันดีคืนดีบอกว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ปกป้อง วันดีคืนดีโอ้กูจะร้องแม่งหมดเลยทั้งหมู่บ้านเนี่ย <laughs> อยู่ยากแล้วทีนี้จากปากตัวเอง ตีกรอบทำให้ตัวเองอะอยู่ยากขึ้นทุกวัน สันดานเดียวกันครับสองแม่ลูกมหาปลัยครับ ผมบอกเลยนะครับถ้าเอาอีสัตว์บานเนี่ยนะครับเอาอีเหี้ยนี่อีชิงหมาเกิดเนี่ยนะอีแก่กะโหลกกะลาเนี่ยอยู่กับตัวน่ะมันก็จะทำคอนเทนต์แบบนี้แหละครับมันไม่ทำก็ไม่ได้ครับพี่มิตร มันไม่ทำก็ไม่ได้ครับมันจะไม่มีแดกครับ <laughs>